จากกระแสข่าวลือที่สร้างความฮือฮาเกี่ยวกับนางเอกซุปตาเจนี่เทียนโพสุวรรณและพระเอกกล้ามปูอั้มอธิชาติรวมถึงเจ้าพ่อนาคาเอภศินล่าสุดมีการเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ระหว่างเจนี่และอั้มว่าแท้จริงแล้วทั้งสองคนมีความสนิทสนมกันในฐานะเพื่อนที่รู้จักกันมายาวนานนับตั้งแต่เริ่มทำงานในวงการบันเทิงโดยเฉพาะภาพโมเมนต์ที่ถูกเผยแพร่ในคลิปต่างๆซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสนุกสนานและความใกล้ชิดระหว่างทั้งสอง มดดำคชาภาพิธีกรชื่อดังที่มักมีข้อมูลลึกในวงการบันเทิงได้ออกมาพูดถึงข่าวลือนี้ในรายการแฉโดยปฏิเสธว่าไม่มีทางที่เจนี่ และอั้มจะมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันพร้อมเน้นย้ำว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทที่มีความสัมพันธ์ในเชิงมิตรภาพที่ดีมากเท่านั้นมดดำยังเสริมว่าข่าวลือที่โยงว่าเจนี่เคยมีความสัมพันธ์กับเอภศินก่อนจะมาคบอั้มนั้นเป็นเพียงการคาดเดาที่เกินจริง และไม่มีหลักฐานสนับสนุน สำหรับความสัมพันธ์ของเจนี่และอั้มหากย้อนดูคลิปต่างๆจะเห็นว่าเจนี่มักถูกอั้มแกล้งอยู่เสมอไม่ว่าจะในกองถ่ายละครหรือกิจกรรมต่างๆที่ทั้งคู่ได้ทำงานร่วมกันซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพที่จริงใจระหว่างทั้งสองคนโดยเฉพาะในงานเบื้องหลังที่แสดงถึงความเป็นกันเองและความสนิทสนมที่ทำให้แฟนๆชื่นชมในเคมีที่เข้ากันทั้งในจอและนอกจอความสนิทสนมระหว่างเจนี่และอั้มยังได้รับการยืนยันจากเพื่อนร่วมวงการหลายคนรวมถึงมดดำเองที่กล่าวว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่มีอะไรเกินเลยนอกจากความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมายาวนานข่าวลือที่เกิดขึ้นจึงควรมองเป็นเพียงเรื่องที่ถูกขยายความเกินจริงจากข้อมูลอักษรย่อที่โยงไปมาท้ายที่สุดข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในวงการบันเทิงระหว่างเจนี่เทียนโพสุวรรณอั้มอธิชาติและเอภศินได้ถูกชี้แจงอย่างชัดเจนจากบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะมดดำคชาภาซึ่งถือเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับทุกฝ่ายความสนิทสนมที่แท้จริงระหว่างเจนจี และอั้มคือความเป็นเพื่อนแท้ที่สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างไม่ใช่ความสัมพันธ์ตามที่ข่าวลือพยายามโยง จากประเด็นข่าวลือที่เชื่อมโยงเจนี่เทียนโพสุวรรณกับอั้มอธิชาติและเอภศินจนกลายเป็นกระแสในวงการบันเทิงล่าสุดเจนี่ได้ออกมาตอบโต้ข่าวลือดังกล่าวด้วยท่าทีที่ชัดเจนโดยเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอั้มว่าเป็นเพียงมิตรภาพในฐานะเพื่อนร่วมงานที่ยาวนาน และไม่มีเรื่องเกินเลยตามที่ถูกกล่าวอ้าง ในคำตอบของเจนี่เธอได้แสดงถึงความไม่เข้าใจว่าข่าวลือเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรพร้อมทั้งยืนยันว่าเธอและอั้มสนิทกันในลักษณะเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมาหลายปีซึ่งเต็มไปด้วยความจริงใจ และมิตรภาพนอกจากนี้เธอยังกล่าวว่าอั้มมักจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันและชอบแกล้งเธอเสมอในกองถ่ายจนทำให้บรรยากาศการทำงานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเกี่ยวกับข่าวที่โยงถึงเอภศินเจนี่ชี้แจงว่าไม่มีความสัมพันธ์ใดๆที่เกี่ยวข้องในเชิงชู้สาวพร้อมขอบคุณมดดำคชาภาที่ช่วยออกมาพูดแทนในรายการแฉเพื่อสร้างความกระจ่างต่อสังคม โดยเธอยังระบุว่าไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดหรือถูกข่าวลือบิดเบือนทำลายชื่อเสียงของทุกฝ่าย เจนี่ยังฝากถึงสื่อและผู้คนในโลกโซเชียลว่าการนำเสนอข่าวหรือการคาดเดาที่ไม่มีมูลอาจสร้างผลกระทบต่อชีวิตของผู้ถูกพาดพิง โดยเธอหวังว่าคนจะมองเห็นข้อเท็จจริง และให้เกียรติทุกคนที่เกี่ยวข้องพร้อมย้ำว่าตอนนี้เธอให้ความสำคัญกับครอบครัวและการทำงานอย่างเต็มที่คำตอบของเจนี่สะท้อนถึงความพยายามในการเคลียร์ข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง และยังแสดงถึงความเข้มแข็งในการจัดการกับประเด็นดราม่าเพื่อปกป้องมิตรภาพที่แท้จริงกับเพื่อนสนิทและชื่อเสียงของตัวเอง ในกรณีข่าวลือที่มีการเชื่อมโยงถึงเจนี่เทียนโพสุวรรณ อั้มอธิชาติ และเอภสินหลายคนอาจสงสัยว่า อั้มพัชราภาชัยเชื้อนางเอกซุปตา ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเจนี่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้างแม้เธอจะไม่ได้ถูกพาดพิงโดยตรงในข่าวแต่ด้วยความสนิทสนมระหว่างเธอกับเจนี่ทำให้เธอถูกถามความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้อยู่ไม่น้อย ล่าสุดอั้มพัชราภาได้ให้สัมภาษณ์ในเชิงสนับสนุนเพื่อนสนิทโดยเธอแสดงความมั่นใจในตัวเจนี่พร้อมพูดติดตลกในลักษณะปลดล็อกความตึงเครียดว่าฉันรู้จักเจนี่ดีไม่มีอะไรแบบที่เขาพูดกันหอรออกและย้ำว่าเจนี่กับอั้มอธิชาติเป็นเพื่อนกันในวงการบันเทิงที่สนิทสนมมาอย่างยาวนานพร้อมชี้ว่าเป็นเรื่องปกติที่คนในวงการมักถูกจับคู่หรือโยงข่าวลือในลักษณะนี้ อั้มยังกล่าวถึงนิสัยของเจนี่ว่าเธอเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังกับชีวิตครอบครัวและการงานมากโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เจนี่กำลังโฟกัสกับบทบาทของการเป็นคุณแม่ และการทำงานเธอยังเสริมด้วยความเป็นห่วงเพื่อนว่าข่าวลือที่ไม่มีมูลอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมแต่ก็เชื่อว่าเจนี่แข็งแกร่งพอที่จะผ่านเรื่องนี้ไปได้ นอกจากนี้อั้มยังปิดท้ายด้วยข้อความที่แสดงถึงมิตรภาพอันเหนียวแน่นกับเจนี่ว่าข่าวแบบนี้ไม่กระทบความสัมพันธ์ของพวกเราเลยเราเป็นเพื่อนกันมานาน และจะยังคงเป็นกำลังใจให้กันเสมอ ท่าทีของอั้มพัชราภาแสดงให้เห็นถึงความจริงใจและการปกป้องเพื่อนสนิทจากข่าวลือที่อาจส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและความสัมพันธ์ระหว่างคนในวงการบันเทิง จบแล้วจ้าสวัสดีค่ะ